สวัสดีครับข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนรอบค่ำเลยสิครับแตกกันแล้วครับแม่ลูกนะครับนะ แตกกันแล้วครับ เนื่องจากนะครับนะแตกเรื่องอะไรมาฟังครับสิครับ โอ้โห เอฟ ซี แตกกันแล้วครับ แม่ลูกมหาปลัยนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับ เอฟ ซี ครับย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูด ต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังครับผม เอฟ ซี ครับนะ เกิดอะไรขึ้นครับ เอฟ ซี ครับนิทานนะนิทานเนาะ แตกกันแล้ว นะครับสายข่าวรายงานมาว่าไม่พอใจกันแล้วน้อยใจกันแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับ ป้าบานบ่นแล้วนะครับว่า ป้าบานประกาศเลยนะครับว่าจะหายไปสองวันนะครับจะไม่ขึ้นไลฟ์สดสองวันนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้โหตายแล้วครับ เอฟ ซี ครับ นอยกันแล้วครับนอยเรื่องอะไรมาครับเดี๋ยวผมจะกระแฉให้ฟัง นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะแฉให้ฟัง คืออย่างนี้ หนึ่ง สาเหตุที่แตกกันนะครับเริ่มระหองระแหงกันแล้วนะครับ สาเหตุที่เริ่มระหองระแหงกันคือหนึ่ง นะครับลูกนอกไส้นะครับไม่ส่งข้อมูลของไหลให้ นะครับจนทำให้นะครับนะ บานนะครับวิเคราะห์ผิดๆโดนโซเชียลก็นำนะครับโดนไหลก็นำโดนผมก็นำ โดนจระเข้ก็นำนะครับนะ เละมากมายครับเลยทำให้นะครับนะ ป้าบานเริ่มไม่พอใจที่ ลูกนอกไส้นะครับไม่ส่งข้อมูลคดีเมื่อวานให้ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งครับที่เริ่มระหองระแหงกันนะครับ นะครับบานถึงกับลั่นเลยว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์สดสองวันจะหายไปสองวันครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห ประเด็นข้อที่หนึ่งครับ นะและตอนนี้นะครับประเด็นข้อที่สองครับ เอฟ ซี ครับ ทนายใหม่ ของลุง เป็นทนายของทนายต้ม ในฐานะนี้ อีกาดำเกิดความระหวาดระแวงครับ ไม่กล้าส่งข้อมูลในคดีให้ไม่กล้านู่นนี่ให้เพราะว่ากลัว นะครับกลัว รัฐบาลจะเอาข้อมูล นะครับ ไปให้กับทนายใหม่ลุง นี่คือสิ่งที่เริ่มระแวงกันเองครับจริงๆแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ อีลูกนอกไส้ระแวง อีแม่ก็เกิดน้อยใจครับ อ้าว ทำไมเป็นคดีทำไมเป็นทนาย ของทนายต้ม อีดำคิดนะครับ อย่างนี้ไว้ใจไม่ได้แล้ว ไว้ใจแม่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่เอาข้อมูลเรื่องในตรงในศาล นะ ไปคุยไปเล่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความระแวงกัน นะครับแต่หลักๆเลยครับ หลักๆเลยนะฟี มาจากคดีของ ไหลเมื่อวานนี้ที่ดำไม่ส่งข้อมูลให้ครับ ตอนนี้ครับไม่มีคุยกันแล้วครับเพราะว่าที่ไม่ส่งข้อมูลให้ครับมันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในศาลไคฟงที่มีข้อตกลงกัน ระหว่าง ลูกนอกไส้กับไหลพระนคร นะครับไหลพระนครดักครับเอาหลักฐานตบหน้าครับ ว่าเนี่ยคุณไม่บอกว่าคุณไม่รู้จักกันแต่คุณเข้าไปคอมเมนต์นู่นนี่นั่น นะครับ ดำก็ไม่กล้าเข้าไปคอมเมนต์นี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกนอกไส้ก็ไม่กล้าเข้าไปคอมเมนต์สิครับนี้ ทำไงทีนี้ อีบานก็น้อยใจสิวันนี้กูไลฟ์สดทำไมลูกนอกไส้กูไม่เข้ามาคอมเมนต์ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเกิดปัญหาอีกแล้วครับทุกท่านโอ้โหหัวจะปวดครับ มันเป็นแบบนี้ครับนี่ผมบอกเลยว่าอีกไม่นานมันก็แตกกันแล้ววันนี้ นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับนะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ นะแม่แม่ ฮะ ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วสิครับนะ อืม ชีวิตนะครับตอนนี้ โอ้ย สะใจครับทุกท่านครับสะใจมากๆครับ สะใจครับทุกท่าน นะครับวันนี้มันก็มาถึง นะครับนี่ครับคือข้อมูลที่ เราได้มานะครับเริ่มไม่พอใจกันเริ่มแตกกันเริ่มมีปัญหากัน นะครับเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับนะ นะ เขาบอกแล้วว่าอีลูกนอกไส้มันฉลาด อีแม่นอกไส้ไม่ทันหรอกถูกมันหลอกใช้ สุดท้ายเป็นไงอีลูกอีแม่นอกไส้โดนคดีฟาร์ม อีลูกนอกไส้เห็นหัวไหมล่ะไม่เห็นหัว ใช่ปะ เออ โอ้โห เรียบร้อยครับ วันที่เรารอคอย วันนี้ มันก็มาถึงจนได้ครับ นะ แตกกันแล้วจริงๆอย่าทิ้งกันนะ เอออย่าทิ้งกัน กอดกันสิไหนบอกกอดกอดกอดค่ะแม่บานกอดกอดนะคะวันนี้ไม่เห็นกอดแล้วทิ้งกันแล้วครับพี่ครับโอ้โหชีวิต นะสิครับ เหนื่อยครับหัวจะปวดครับหัวจะปวด นะหัวจะปวด ก็บอกว่ารักกันให้ดี นะครับรักกันให้ดี เออ นะครับทุกท่าน อย่าทิ้งกันดิ เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกมึงก็มาคิดเล็กคิดน้อยกันทำไมมึง นะครับอืม นะครับ แล้วบวกกับ อีดำไม่กล้าแล้ว ดำไม่กล้าส่งข้อมูลแล้ว เรื่องคดีฟาร์มไม่กล้าส่งข้อมูลให้เล่นแล้ว ถ้าส่งข้อมูลให้ครับไหลพระนครมันดักได้ไง อีดำก็เลยไม่กล้าส่งพออีดำไม่ส่งอีบานน้อยใจ อีบานน้อยใจ ถ้าส่งให้อีบานเล่นแน่ เวลาอีบานเล่นปุ๊บอ้าว สุดท้าย คดีมันยังไม่สิ้นสุด เดี๋ยวไหลก็เอาคลิปหลักฐานที่อีบานพูด นะครับไปยื่นต่อศาลไคฟงนี่มันเป็นอย่างนี้โธ่ ซื้อไม่ถูกเดียวคือหวยนะครับพี่ครับ จริง โอ้ผมพูดอะไรยังไม่มีผิดหรอก นะครับแตกกันแล้วครับข่าวด่วนล่าสุดนะครับ แตกกันยับ เหมือนจะไม่คุยกันเริ่มน้อยใจแล้วแวม ทุกท่านไม่เห็นไม่งั้นบานมันไม่บอกว่ามันจะ ขอถอยหรอกหายไปสองวันหรอกมันบอกว่ามันจะหายไปสองวัน หายไปไหน หายไปรักษาตัวเองหรือเปล่า ไหนสิ ที่หายไปสองวันนี่คือ หายไปรักษาอาการประสาทของตัวเองหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะพี่ นะ อันนี้ผมไม่ทราบครับ นะ ที่หายไปสองวันที่บอกว่าจะหายไปสองวันคือ น่าจะมานี่น้อยใจครับน้อยอกน้อยใจ น้อยอกน้อยใจลูกครับลูกไปส่งข้อมูลให้กูโดนตั้งของข้ามาหักหน้า กูพูดอะไรไปก็ผิด ไม่มีข้อมูลให้กูเลยจระเข้ก็หักหน้ากูจังเลย ไหลเหลือหักหน้านะครับนะตอนนี้แตกกันแล้วนะครับนี่นะครับทุกท่าน อืม นะครับ สุดท้ายมันก็แชร์กันเองเชื่อผมดิ เอาเถอะนะ สุดท้ายเดี๋ยวบานก็ออกมาแฉเอง นะครับอืม เฮ้ยเหนื่อยใจครับพวกมึง อ้าวสู้ๆกันนะ อย่าทิ้งกัน